วันนี้แม่ได้เวลาเปลี่ยนทรายเปลี่ยนกระบะใหม่ให้ชีวาแล้วจ้า วันนี้แม่เลือกใช้ทรายเหมียวเบนโทไนท์กลิ่นแอปเปิ้ลนะคะ ชีวาชอบมากๆเลยค่ะ คือกลิ่นหอม และจับตัวไวมากๆภายในสามวินาที ดูสิคะ ชอบไม่ชอบนั่งรอเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าเขาจับตัวเร็วแค่ไหนทำไมแม่ถึงเลือกใช้ทรายเหมียวของยี่ห้อนี้ ไม่ใช่แค่ชีวาชอบนะคะ คุณแม่เองก็ชอบของเบนโทไนท์ของเหมียวมากเลยค่ะกลิ่นแอปเปิลเขาหอมมาก เปิดประตูมาคือฟินสุดๆเลย ดูนะคะ ว่าจับตัวเป็นก้อนเร็วแค่ไหน นี่เลยค่ะ เป็นก้อนดีมากๆเลยค่ะ เวลาตักมานะคะ เป็นก้อนดีจริงๆค่ะเนี่ย ไม่เชื่อนะคะ มาดูค่ะว่าคุณแม่ใช้เยอะแค่ไหน นี่เลย เวลาจะไปเที่ยวทีคุณแม่ก็เทเยอะอย่างเงี้ยเลยค่ะ ดีสุดๆเลย แถมเปิดบ้านมานะคะกลิ่นแอปเปิ้ลนี่หอมมาก ทรายเหมียวเขามีทรายเต้าหู้ด้วยนะคะ ตัวนี้ที่คุณแม่เลือกมาวันนี้เป็นกลิ่นนมฮอกไกโดค่ะ พี่ทีต้ากับพี่ชิโร่ชอบเข้าทรายเต้าหู้มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าเขาจับตัวเป็นก้อนไวเหมือนกันเลยค่ะ แม่ครับแม่ครับกลิ่นมันหอมแบบนี้พี่ต้ากินได้ไหม มาดูก่อนลูกเนี่ย มันจับตัวเป็นก้อนไวมากๆเลยครับลูก หอมไหมครับ แถมยังทิ้งชักโครกละลายได้ด้วยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าจะอุดตันเลยค่ะ